มาพบกับผมนาย Kururu LABO นะครับ กับ i Red D นะครับ ซึ่งมีคน request มา พี่ครับ ผมอยากทำบล็อก แบบมีเอฟเฟกต์ออกมา ช่วยรีวิวหน่อยได้ไหมอ่ะผมก็งงอะยังไงเหรอซึ่งเป็นสะเก็ดไฟจากบล็อก ซึ่งผมบอก อ๋อ ผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบ furnace ไอ้พวกเตาเผาอะเวลาเผาแล้วมันจะมีสะเก็ดไฟ ใช่ไหมเดี๋ยวลองผมเข้าไปดูก่อน ปุ๊บเดี๋ยวขอเริ่มเกมเข้าไปดูก่อนเลย ยังไม่ได้เขียนยังไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวผมมาสอนแน่นอนครับ ซึ่งผมจะรีวิวให้ดูว่าเป็นอย่างนี้ก่อนนะ ถึงจะทำให้ดู โอเคนะ เออ <laughs> รอสักครู่ เครื่องนี้ช้าอยู่ กำลัง render คลิปอยู่มันเลยช้า ช้ามากมากๆเลย นะเออ เดี๋ยวผมเข้าไปใน single player ก่อนนะ แป๊บหนึ่งอยู่ไหนว่าเตาเผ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 า เสร็จแล้วหาไม้มาเผาก่อน นี่เลยสัก64อัน ซึ่งน่าจะเป็นประมาณนี้มั้ง ใช่ไม้อันนี้เผาได้ไหม ไม่ได้อะมันต้องใช้ไม้อีกอันหนึ่ง ลืม ไม่ได้เล่น Minecraft นานมาก ต้องไม้นี้ใช่ไหม นี่ทิ้งไป ปึ๊บปึ๊บ อ่ะเผา ซึ่งมันจะเป็นสะเก็ดไฟอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยกระพริบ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  นะมันจะมีสะเก็ดไฟอย่างเงี้ย เป็นออกมาเป็นระยะระยะแบบที่เขาบอกอ่ะผมว่าน่าจะใช่อย่างเงี้ยแหละ เท่าที่คิดนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็เปิดมาที่ไฟล์ main ใช่ไหมแล้วกดที่ Kururu Block Class อ่ะ หรือว่า block class ของคุณว่าคุณจะใส่ไอไฟนั่นอ่ะ ที่ block class ไหน ผมก็ไม่รู้นะว่าจะใส่ที่ block class ไหนของคุณ ซึ่ง ขั้นแรกเดี๋ยวเราต้องมา กำหนดเป็น random tick tick เพราะว่า tick นี้มันหมายถึง ระยะเวลาในเกม 20 tick เท่ากับ 1 วิมั้งถ้าจำไม่ผิดที่ผมเคยสอนไปเมื่อนานมาแล้วนะ ซึ่งผมก็ลืมไปหมดแล้วอะ ขั้นแรกเราก็กด size only ครับ size only นี่ทำอะไรได้ ก็คือเราสามารถให้มันแสดงแค่ client เซิร์ฟเวอร์จะได้ไม่ต้องทำงานหนัก Client ปุ๊บ กดปิดไป เสร็จแล้วเราเขียนว่า public void random display tick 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 วงเล็บ world ตัวนี้ก็เป็น w แล้วกัน ผมชอบสั้นๆ เสร็จแล้วก็ int x int y คือแกน x แกน y นะครับ แล้ว int z คือความสูง สูงต่ำ แล้วก็ random นะครับ ว่าให้มัน random ตรงไหน random เสร็จแล้วก็เปิดปีกา เปิดปิดเหมือนเดิม อันนี้ก็ error จะหายไป error แค่ world ถ้าเราทำการ import มันนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเมาส์ชี้ปุ๊บ มันจะเขียนว่า .net.minecraft.world แล้วก็กด import เข้าไปก็จะขึ้นตรงนี้เห็นไหมสีเทาๆ แล้วต่อมาเราจะกำหนด เป็นการกำหนด x y นะครับ x y ว่าความสูงเท่าไหร่ ซึ่งผมจะเอาให้ความสูงจาก บล็อกมันจะเป็น float นะ จะเป็น int ไม่ได้ ซึ่งตอนนี้ผมกำหนดเป็น int ใช่ไหม เราก็จะมาเป็นเขาเรียกการ cast จาก int เป็น float ก็คือใส่ float ประกาศตัวแปร f1 เท่ากับวงเล็บ float x อ่ะ x ปุ๊บบวก 0.5 f ต้องมี f นะถ้าเป็น float อ่ะ แต่เราก็เอา y ด้วย x y z เลย f 2วงเท่ากับ class เป็น float ปึ๊บ อ่ะ 1.1 f แล้วกัน ซึ่งผมอันนี้ผมก็ได้เตรียมไปแล้วนะ ไอ้สูตรนี้มันจะอยู่ข้างบนบล็อกพอดี ถ้าใครต้องการเปลี่ยนมาเปลี่ยนตรงนี้เอานะครับ ตัวเลขว่าจะให้มันจะอยู่ส่วนไหนของบล็อก แล้วก็ทำการทดสอบ ซึ่งผมก็นั่งทดสอบแล้ว อันนี้มันจะอยู่ข้างบนบล็อกพอดีเลย 0.5 f ปึ๊บ แล้วก็ float 4เท่ากับ random อันนี้จะเป็น random ว่าให้มันจะไม่กระพริบอยู่ที่เดิมตลอดไง ปกติถ้าเราไม่ random มันจะกระพริบอยู่ที่ตรงกะแกนกลาง ซึ่งจะเป็นอยู่ประมาณ เดี๋ยวผมเปิด Paint มาเลยแล้วกัน Paint เสร็จแล้วก็ลากปึ๊ดเดี๋ยวผมวาดให้ดูนะ วาดแบบกากๆเลยปึ๊บ สมมตินี่เป็นบล็อกนะ บล็อกแบบสามมิติ วาด ซึ่งไอ้ถ้าเราไม่ random ใช่ไหมผมกำหนดสมมติว่าผมกำหนดไว้ให้ไฟมันเกิดตรงนี้ปุ๊บแม่งก็เกิดอยู่แค่ตรงนั้นที่เดียว ถ้าเรามีการแบบ random ปุ๊บค่ามันก็จะบวกบวกมันก็สุ่มสุ่มซ้ายสุ่มขวาสุ่มอยู่แถวๆเนี้ย เข้าใจไหม แต่ผมไม่ได้ ทำการบวกที่ Z นะ ถ้าบวกที่ Z ปุ๊บมันก็จะตกมาข้างล่าง ขึ้นข้างบนกระพริบเรืองแสง ซึ่งเอฟเฟกต์นี้มันจะมีอยู่ใน Minecraft อยู่แล้ว ซึ่งผมจะทำการใส่เอฟเฟกต์ไฟให้นะ ถ้าใครต้องการเพิ่มเอฟเฟกต์เองต้อง รอคลิปหน้านะครับ ไม่ก็อาจจะอีกนานหน่อย ผมต้องทำการศึกษาในการ เขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่ม entity effect นะครับ fx ซึ่งอันนี้จะเป็น random ก่อน next float คูณ 0.6 f ลบ 0.3 f float 5 เท่ากับ random dot next float เท่ากับคูณ คูณ ลบ คูณแล้วก็เว้นด้วยลบนะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นติดลบที่ ตัว 0.6 คูณนี่จะเป็นเครื่องหมายการทำการนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคูณแยกกัน อันนี้จะไม่ติดลบ เครื่องอันนี้จะเป็นเครื่องหมายติดลบแทนนะ random ไป อันนี้เราก็เว้นลบแต่ก็เว้นอีกทีลบ 0.3 f แล้วปิดเครื่องหมาย อันนี้เราก็จะไม่มี error ใช่ไหม แต่ตอนนี้มันยังไม่ขึ้น เราแค่กำหนด x y z ไง ว่าความสูงความต่างของมันจะอยู่ที่ไหน ซึ่งถ้าเรากำหนดผิดนิดเดียว มันอาจจะไปโผล่นู่นเลยอเมซอนไม่ใช่ละ ไปโผล่ไกลเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็จะเขียนคำว่า v ก็คือตัวนี้นะครับ w หรือ world ถ้าเรากำหนดตัวแปรตรงนี้เป็น va va อะไรก็แต่ของเราอ่ะ เราก็ต้องเขียนว่า v เขียนให้ตรงกับไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเนี่ยให้ตรงกับตัวนี้นะ แล้วกด dot spawn particle นี่ครับ particle เสร็จแล้วก็เครื่องหมายปีกาไอเครื่องหมายฟันหนูสองอัน ซึ่งเดี๋ยว list นี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในใต้คลิปให้นะ ให้ไปกดดูกันเอาเองว่ามีอะไรบ้างของ Minecraft แบบ default อยู่แล้ว ถ้าเราไม่ได้เพิ่มมาเองนะ แล้วต่อมาเราก็จะทำการใส่ x นะครับ อันแรกคือ x อันสองก็คือ y อันสามก็คือ z โอเคนะ ขั้นแรกเราก็จะใส่เป็น double นะ เพราะว่าไอ้ spawn particle อันเนี้ยแป๊บหนึ่งคลิกไม่ขึ้น เออคลิกไม่ขึ้น <laughs> ซึ่งใน world อ่ะ ใน world ไฟ world ไอ้ spawn particle เนี่ยเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูให้ เขากำหนดมาเป็น double แต่เราดันใช้ float มันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเราต้องมา cast เป็นอย่างอื่นแทน เข้าใจไหมเข้าใจไหมก็คือต้อง cast เป็น double ตามที่ตัวแปรของเขานะ double ปุ๊บ วงเล็บทำไมต้องวงเล็บอีก เพราะผมจะทำเครื่องหมายบวก f1 คือมันจะกำหนด x บวก 0.5 คือ มันจะเลื่อนมาหน่อยหนึ่งมันจะคงที่ใช่ไหม แล้วก็บวก f4 อันนี้จะทำการ random ว่าสุ่มตรงไหนตรงไหนตรงไหน โอเคนะเข้าใจนะ แล้วก็ double วงเล็บ วงเล็บ อ่ะ อันนี้ไม่วงเล็บ เพราะว่าเป็น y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  มันเป็นแกนแนวนอน เพราะว่าถ้าเป็นบล็อกอย่างนี้นะ อ่ะเปิด Paint ให้ดูอีกที ถ้าเป็นบล็อกใช่ไหมแกน x แกน y มันก็ y มันก็ตรงนี้ใช่ไหม x ก็คือแนวนอนใช่ไหม y คือความสูง ถ้าเราไปบวกให้มัน random มันก็สูง สูง สูง ขึ้นไป ลงเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าสมมติแป๊บนึงเดี๋ยวผมลบก่อน ถ้าสมมติเราล็อก y ตายตัวใช่ไหมล็อก y ตายตัวมันจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ คือสมมตินี่บล็อกเรามองจากด้านหน้าเลยนะ ด้านหน้าปุ๊บ ไฟมันก็จะอยู่ตรงเนี้ยสุ่มไปสุ่มมาตรงเนี้ยใช่ไหมเพราะเรากำหนด x อยู่ตรงนี้ไปแล้ว คงเข้าใจนะว่า y ห้ามไปกำหนดมัน ยกเว้นคุณต้องการเอฟเฟกต์ให้มันพุ่งพรวดขึ้นไปหายสู่อวกาศแล้วแต่คุณเลย ซึ่ง y ผมก็จะเป็น f2 ครับ f2 อุ้ยแบบหนึ่งดูเครื่องหมายลูกน้ำเป็นเนี่ย f2 โอเค แล้วก็จะเป็น z ต่อไปคือจะเป็น z double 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 แล้วก็วงเล็บอันนึง วงเล็บ f3 บวก f5 ถ้าที่คือรู้สึกจะเป็นความสูงของบล็อกมั้ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าคืออะไร เดี๋ยวก็อันนี้ก็ปุ๊บ ก็คือ 0.0 อันนี้ซึ่งผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะ เพราะว่าใน World Class อ่ะ มันรู้สึกมันจะไม่ได้เขียนบอกผมนะ ว่ามันคืออะไรเนี่ย ซึ่งอันนี้ผมได้ลองเดาๆดูมันคือ x y z 0.0 f ได้ 0.0 d ครับ เพราะมันเป็น double ต้องใส่ตัว d ตามหลัง double 0.0 d ปุ๊บ อันนี้เราก็ปิดแต่ตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะเสร็จใช่ไหม แต่ที่จริงยังไม่เสร็จ เพราะเราลืมกำหนดเอฟเฟกว่าให้มันเกิดเอฟเฟกอะไร แล้วเราต้องการเกิดเอฟเฟกอะไร สมมติว่าถ้าสมมติว่าผมต้องการเป็นเอฟเฟกไฟ เอฟเฟกไฟ เอฟเฟกไฟ เอฟเฟกไฟก็ flame ใช่ไหมล่ะ แต่ผมใส่ไว้ใต้ list นะ ใต้ list ในคลิป เดี๋ยวไปกดลิงก์เอาแล้วกันนะครับ เอฟเฟกไฟ มันก็จะเกิดเป็นไฟกระพริบกระพริบกระพริบ เดี๋ยวเราก็จะไปลองกันนะครับ ซึ่งไอชื่อตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะมากำหนดอีกที ว่ามันแตกต่างมันเปลี่ยนแปลงกันตรงไหน ไฟก็คือ flame flame ก็คือจากไอเตาเผาปกติใช่ไหม ซึ่งเตาเผามันเป็นนี้ใช่ไหมแล้วบล็อกเราอยู่ไหนอะฮะบล็อกเราก็จะเป็นไฟอยู่ข้างบนเห็นไหม ใช่เอฟเฟกต์อย่างนี้หรือเปล่าเป็นระยะระยะของเขาที่เขาบอก ซึ่งผมคิดว่าน่าจะใช่นะ ซึ่งสมมตินี่เป็นไฟนะปุ๊บเราก็ไปเปลี่ยนเอฟเฟกต์ดูนะ เอฟเฟกต์เป็น hot explosion เลยแบบระเบิดใหญ่ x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  e x h e e h u g e e explosion อันนี้คือการระเบิดแบบยิ่งใหญ่ระเบิดตุ้ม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 จาก TNT นะ TNT ถ้าเราโหลดสักครู่ปุ๊บ กดเข้าไป Single Play ปุ๊บ ปุ้งปุ้งปุ้งแต่มันไม่มีเสียงใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเราไม่ได้กำหนดให้มันเล่นเสียงด้วยนี่ เห็นไหม High Pollution มันก็เหมือนแบบแม่งระเบิดอยู่ตลอดเวลา นะเป็น random ระยะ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 ของมันเห็นไหม เราก็ออกปุ๊บ เดี๋ยวเราเอาจะเป็น อะไรดีวะต่อไป slime ก็จะน่าจะเวลา เดินมันก็จะเป็นเขียวๆกระจายเหมือนเป็นน้ำใช่ไหมแต่เราไม่เอาหรอก เราเป็น portal แล้วกัน ซึ่งผมอันนี้ก็ยังไม่เคยลองนะมันคืออะไร ตึ๊บตึ๊บตึ๊บกดเข้าไปดู portal คืออะไรวะ มันจะเป็นเอฟเฟกต์แบบไหนยังไม่รู้นะ เพราะผมก็ไปรวบรวมมาจากใน list ในเกมไมครับ อ๋อ portal ก็จะเป็นเห็นไหมเอฟเฟกต์ของ portal ก็คือไอ้สีม่วงๆกระจายกระจายออกมา คือ portal ไอ้ Ender World ไอ้ไม่ใช่ Ender World เขาเรียกว่าอะไรนะ เออใช่ Ender World อะไม่ใช่ดิ Nether นรก portal นรกนะ ซึ่งเขาจะใช้ Obsidian ไหนว่า Obsidian กับไอไฟที่จุดใช่ไหมผมจำได้อยู่ ถึงไม่ได้เล่นนานก็นิดหน่อย อย่างนี้ใช่ไหม ตึงตึงตึง เนี่ยใช่ไหม จุดปุ๊บเนี่ยฮะพอเท่ามันจะมีเอฟเฟกต์ไอ้นี่ออกมาเห็นปะ โดนดูดเข้าไปเราก็ต้องกำหนด x y z L เองนะโดนดูดเข้าไป พอเท่า ซึ่งเราก็กำหนดให้มันแสดงนิดเดียวฮะโดนดูดลงไปข้างล่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บหล่นมา ซึ่งความสวยก็อาจจะสู้ของเขาไม่ได้เพราะผมไม่ได้กำหนดอันนี้เองกำหนดอันนี้เป็น ไอพวก x y z ผมกำหนดเป็นแค่ขึ้นบนลงล่างแค่นี้แหละนะครับ ซึ่งเราก็จบคลิปการ add block effect เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าต้องการเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่ๆเองก็ ไว้ติดตามคลิปนู่นเลยอาจจะอีกยาวไกล ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ว่างหรอก ส่วนใหญ่จะนั่งเล่นเกม <laughs> กับทำงานแล้วก็เรียนพร้อมกันอ่ะ มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ไว้ติดตามรับชมกับ Kururu LABO Channel ไว้คลิปหน้านะครับ เจอกัน เย่.